สวัสดีจาก阿拉สก้าค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเมนูง่ายๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ เมนูวันนี้คือข้าวโอ๊ตอบค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นนะคะ สามารถทำเมนูนี้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ไม่ใส่ไข่นะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำมันทำง่ายมากๆ แค่ผสมทุกอย่างในเครื่องปั่นก็ได้เมนูข้าวโอ๊ตอาหารเช้าอบแบบอร่อยๆกันแล้วค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนๆนำข้าวโอ๊ตนะคะ ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้แป้งข้าวโอ๊ตสำเร็จรูปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้าวโอ๊ตก็นำมาปั่นเป็นแป้งข้าวโอ๊ตได้ค่ะ หลังจากเราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะข้าวโอ๊ตแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเทนมลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเมเปิลไซรัปนะคะ หรือว่าใครจะใช้น้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ตามด้วยผงโกโก้ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดา ผงฟู แล้วก็กล้วยหอมสุกค่ะ ยิ่งกล้วยหอมสุกเท่าไหร่นะคะ ขนมของเราก็จะยิ่งหวานแล้วก็หอมมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เราก็จะแบ่งกล้วยหอมออกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะปั่นต่อให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ หลังจากปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ batter แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเทส่วนผสมเนี่ยลงไปในถ้วยนะคะ ที่ Oven Safe นะคะ ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เทลงไปในถ้วยในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่ไข่นะคะ หลังจากนั้นเป้ก็จะนำเนยถั่วนะคะ หยอดลงไปตรงกลางของขนมค่ะ ที่ใช้เนยถั่วเนี่ยเพราะว่าเราไม่ใส่ไข่เราก็จะได้โปรตีนจากเนยถั่วนะคะ แล้วก็ตกแต่งหน้าขนมด้วยช็อกโกแลตค่ะ ส่วนถ้าใครไม่ชอบเนยถั่วไม่ชอบช็อกโกแลตเนี่ยสามารถตัดออกได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำขนมของเราเข้าไปอบนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เช็คดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเตาอบแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ขนมก็อบเสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้นะคะ แค่เพื่อนๆมีเครื่องปั่นเครื่องเดียวนะคะ ก็สามารถปั่นทุกอย่างรวมกันได้ค่ะ ก็ได้เมนูขนมคลีนๆ เมนูข้าวโอ๊ตอาหารเช้าที่เต็มไปด้วยสารอาหารนะคะ แล้วก็อิ่มท้องอีกด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ